สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Astro 5956 รู้แผนที่คุณก็มีทางเดิน เจอกันอีกแล้วเนาะในคลิปการพยากรณ์ดวงโดยภาพรวมรายเดือนนะคะ ในคลิปนี้ก็เป็นของเดือนตุลาคม 2563 เป็นของท่านที่เกิดราศีพิจิก หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคม ลัคนาพิจิกชมคลิปนี้ได้เช่นกันค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คุณพิจิกจ๋าที่ติดตามชมคลิปมาโดยตลอดเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือไม่ก็คอมเมนต์ดีๆที่ส่งกลับมาให้ก็ขอขอบพระคุณมากๆจากหัวใจเลย <laughs> ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เอาละเข้าเรื่องเนาะในเดือนนี้นะคะ อาจจะมาช้าไปนิดนึงเนาะก็ไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า โดยภาพรวมในเดือนตุลาคมนี้คุณพิจิกจ๋าคุณได้ไพ่ดาบเข้ามาตั้ง 5 ใบเลยนะควีนดาบ อัศวินดาบ เด็กดาบ 3 ดาบ 4 ดาบเข้ามาแบบนี้ค่ะ ไพ่ดาบเนี่ยจะแปลว่าอะไรที่เรา ไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่ อาจจะมีปัญหามีอุปสรรคอะไรที่เข้ามากระแทกนิดหน่อยนิดหน่อยในเดือนนี้นะคะ 3 ดาบเข้ามาเป็นไพ่ใบสรุปใบสุดท้ายเนี่ย มันก็เหมือนกับว่าคุณพิจิกบางท่านอาจจะมีเรื่องที่ไม่ค่อยสบายอกสบายใจเข้ามา หรือไม่ก็มีอะไรที่เราไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ แต่ยังไม่ต้องตกใจไปนะคะ เพราะว่า ถ้าเราตั้งรับดี เราวางแผนไว้ดี เราอาจจะไม่ถึงขั้นเสียอกเสียใจ หรือว่ามีความทุกข์อะไรมากมายก็ได้ อาจจะเป็นแค่หงุดหงิดไปบ้างนิดหน่อย นิดหน่อยเท่านั้น เพราะฉะนั้นในเดือนนี้จะต้องรอบคอบแล้วเนาะ ดาบขึ้นตั้ง 5 ใบแล้ว ใบแรกใบตัวตนคุณได้ Lovers เข้ามาไพ่ใบนี้นะคะจะแปลว่าทางเลือก ทางเลือกก็ได้ความปรารถนาอันแรงกล้าของเราก็ได้ ปรารถนาในที่นี้เนี่ย คุณจะใช้หัวใจนำมากๆ คุณจะเอาแต่ใจตัวเองเอางี้ดีกว่า <laughs> เอาแต่ใจตัวเองมากขึ้นกว่าปกติในการเลือกทำอะไรบางอย่างในเดือนนี้นะคะ คุณพิจิกบางท่านอาจจะต้องมีเหตุการณ์อะไรที่เราจะต้องเลือกและเป็นเหตุการณ์ก็ได้นะคะ เป็นของก็ได้ เป็นคนก็ได้ ที่เราจะต้องเลือกทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แล้วแนวโน้มที่คุณพิจิกจะใช้หัวใจตัวเองเป็นสิ่งนำทางมีสูงมาก เพราะเอาแต่ใจตัวเองนั่นแหละค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเราจะใช้หัวใจในการนำทางในการเลือกเนี่ย ผลมันเป็นอย่างไร 3 ดาบเลยนะคะ ในเดือนนี้รอบคอบแล้วเนาะ3 ดาบนะคะ ถ้าใช้หัวใจเลือกอย่างเดียวโดยที่ไม่คำนึงถึงเรื่องอื่น ไม่ได้คำนึงถึง เหตุผลหรือว่าความถูกต้องอะไรเนี่ย ในระยะยาว ไม่ค่อยสวยงามเลยเนาะ ไม่ค่อยสวยงามเลยนะคะ ควีนดาบเข้ามานะคะ อาจจะเป็นทางเลือกให้เราก็ได้ หมายความว่าเป็นทางแก้ไขดีกว่า เป็นทางแก้ไขไพ่อาจจะแนะนำว่าถ้าคุณจะต้องตัดสินใจเลือกอะไร ควีนดาบนะคะ ใช้เหตุผลหน่อยไหม ใช้ความถูกต้อง ใช้ความ ตรงไปตรงมาหน่อยดีไหมคะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ถูกใจเราสักเท่าไหร่ แต่มันจะดีในระยะยาว ถ้าจะต้องเลือกไม่ว่าเลือกอะไรก็แล้วแต่นะคะ สี่ดาบก็จะเป็นอีกใบหนึ่งที่เหมือนกับแนะนำว่า ถ้ายังไม่รีบที่จะต้องเลือกพักก่อนไหมคะ อยู่นิ่งๆก่อนไหม อยู่นิ่งเพื่อให้เวลามันผ่านเลยไป หรือว่าให้ความคิดของเรามันตกผลึกมากกว่านี้ หรือว่าให้เรานิ่งมากกว่านี้ก่อนแล้วค่อยตัดสินใจก็ยังไม่สาย อันนี้ในกรณีที่ยังไม่ต้องเลือก ยังไม่ต้องรีบในการเลือก แต่ถ้าในเดือนนี้คุณพิจิกบางท่านไม่ได้และมันจะต้องเลือกจริงๆในเดือนนี้แล้ว มันจะต้องจัดการอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วเนี่ย เราจะใช้กฎเกณฑ์อะไรในการเลือก ในเดือนนี้นะคะ ไม่รู้ว่า <laughs> จะชนะหรือเปล่าเนาะ เอาเหตุผลเข้ามาเนี่ย คุณจะใช้ใจนำมาก คุณจะใช้ใจนำมาก แต่ก็อย่างที่บอกเลยเนาะ ให้เอาความถูกต้องเอาไว้ ให้มองในระยะไกลๆไว้ เห็นไหมคะ เขามองไปไกลมาก เขามองถึงอนาคต เขาไม่ได้มองแค่ใกล้ๆประเดี๋ยวประดาวแค่นี้นะคะ ติดเรื่องนี้ไว้นิดนึงเนาะ ไม่อยากให้เป็นสามดาบนะคะ คุณพิจิกจ๋า เข้าเรื่องงาน งานประจำในเดือนนี้นะคะ พอมี Lovers เข้ามาแบบนี้ แน่นอนมันก็จะแปลว่า ทางเลือกก็ได้ คุณพิจิกบางท่าน มีความรู้สึกว่าเราอยากจะเลือกทำในสิ่งที่เรารักมากกว่านี้ งานที่เราทำอยู่ณเวลานี้ มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เรารักก็ได้ หรือไม่ก็โอ้ยงานหนักเหลือเกิน แปะเหรียญเข้ามานะคะ อยู่ในตำแหน่งของปัญหาแบบนี้ มันไม่ได้ทำงานอย่างเดียวและมันทำเลอะเทอะไปหมดเลย ทำเยอะหลายเรื่องไปหมดเลยเนี่ย แล้วมันเหนื่อย ปัญหามันเยอะ คุณก็เลยกลับมาคิดแล้วว่า งานนี้มันเป็นงานที่เรารักจริงๆหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นงานที่สามารถที่จะต่อยอดให้เรามีการพัฒนาขึ้นไปอีก หน่อยนึงไหม ก็เลยอยากจะเลือกและอยากจะมีงานใหม่ อยากจะไป หางานใหม่ที่เรารักหรือเปล่า ในเดือนนี้มันมีโอกาสนะคะ และถามว่ามันเจอไหมล่ะ มีเหมือนกัน เพราะว่ามีเด็กดาบเข้ามา มีเด็กไม้เข้ามา เด็กนะคะ ก็อย่างที่บอกเนาะ มันคือการได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หรือว่าเป็นการได้เรียนรู้งานอะไรใหม่ๆ และเข้ามาสองเด็กแบบนี้ สองเด็ก <laughs> เข้ามาสองเด็กแบบนี้จะแปลได้ว่า คุณก็อยากจะเลือกแล้วว่าเราจะทำอะไรดี อย่างที่บอกเลย อยากจะให้ยึดว่างานอะไรที่มันทำให้เราพัฒนาตัวเองไปได้มากขึ้นกว่าเดิมอ่ะ ให้เลือกเอาอันนั้นก่อนนะคะ ถ้าเราจำเป็นว่าจะต้องเลือกในเดือนนี้นะ ถ้ายังไม่จำเป็นอย่างที่บอกเลยสี่ดาบ ก็นิ่งๆ ตกผลึกความคิดก่อนแล้วค่อยเลือกก็ยังไม่สายมันจะคมมากขึ้นเนาะ คนที่ทำงานประจำไปแล้วนะคะ ในเดือนนี้ อีกอย่างหนึ่งพอมี ควีนเข้ามาอยู่ข้างๆแบบนี้นะคะ มองว่าอาจจะเป็นเรื่องของหัวหน้าเราก็ได้นะ ถ้าเป็นผู้หญิง ถ้าเรามีหัวหน้าสายตรงเป็นผู้หญิง หรือว่าเป็นเพื่อนร่วมงานที่เขามี อายุมากกว่าเราก็ได้ หรือไม่ก็อายุงานมากกว่าเราก็ได้ ในเดือนนี้นิดนึงคุณอาจจะต้องรอบคอบในเรื่องของงานของคุณให้มากหน่อยนะคะ Lovers เนี่ยพอมีคู่กับไพ่ดาบแบบนี้มันอาจจะเหมือนกับเราโฟกัสอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เราทำงานเรื่อยๆ เปื่อยๆ เฉยๆ ไปแบบนี้ค่ะ ไม่ค่อยสวยงามเนาะ ในเดือนนี้อาจจะต้องโฟกัสเรื่องงานให้มากขึ้นแล้ว เพราะนี่ หัวหน้า <laughs> มองจ้องแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมีปัญหาได้ในอนาคตนะ คุณเจอ3ดาบเป็นไพ่บทสรุปแบบนี้นะคะ อีกอย่างหนึ่งคนที่ทำงานประจำในเดือนนี้อาจจะมีเหตุการณ์อะไรเข้ามานิดหน่อยเนาะ 4ดาบมันเหมือนกับว่า อาจจะได้รับคำสั่งให้เราพักงานไหม พักงานในที่นี้อาจจะเป็นปัญหาเรื่องของบริษัทนั้นๆก็ได้นะคะ ไม่ได้เป็นปัญหาที่เราจะทำความผิดอะไรบางอย่าง ก็ตั้งรับไว้นิดนึงก็ดี แต่ไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกๆท่านเนาะ ไม่ได้เป็นบางท่านเท่านั้น มันขึ้นอยู่กับฐานดวงด้วยนะคะ ต่อมาคนที่ทำงานประจำไปแล้ว คนที่รองานใหม่นะคะ พอมีตัวเลือกเข้ามาเป็นตัวเองแบบนี้ โอกาสที่จะมีเข้ามา2งาน3งานมีเลยนี่ เด็กไม้กับเด็กดาบแบบนี้นะคะ แต่ประเด็นคือว่าคุณจะไม่ได้เจองานที่คุณรักสิ มันเหมือนกับว่าเราอยากจะทำงานที่เรารัก แต่งานที่มันได้เข้ามาเนี่ย2อย่าง3อย่างเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่งานที่เราชอบก็ได้ เราอาจจะไม่อยากทำก็เป็นไปได้นะ3ดาบแบบนี้ค่ะ เราไม่อยากจะเลือกก็ได้ เหมือนกัน แต่อยากจะบอกว่าถ้ามันมีเข้ามาอยากให้ลองทำก่อนไหมคะ ลองทำก่อนไหม จะรักหรือว่าไม่รักเอาไว้ก่อน เพราะว่าพอมีเด็กไม้เข้ามาเนี่ย ถึงแม้ว่าคุณจะชอบหรือไม่ชอบก็ตาม คุณจะมีความรู้มากขึ้น คุณจะได้ประสบการณ์ในเรื่องที่คุณได้ลองทำงานนั้นๆมากขึ้น ลองดูก่อนก็ได้นะคะ ลองดูเนาะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่รองานใหม่ ธุรกิจส่วนตัว พ่อค้าแม่ขาย พ่อค้าแม่ขายธุรกิจส่วนตัวนะคะ จะมีบางอย่างเนาะที่ไม่ค่อยงดงามเท่าไหร่ เช่น เป็นธุรกิจที่มันเกี่ยวข้องกับงานแต่งงานก็ได้ ความรักก็ได้ ผลิตภัณฑ์ทุกอย่าง สินค้าและบริการทุกอย่างที่มันเกี่ยวข้องกับงานแต่งงานนะคะ อาจจะต้องมีการหยุดพักหรือว่ามีปัญหาเข้ามานิดนึงเนาะ อาจจะต้องตั้งรับไว้หน่อยนะคะ ธุรกิจประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นธุรกิจอื่นๆล่ะ ธุรกิจอื่นๆ นี่ ผักผลไม้ สมุนไพรดี อันนี้ดีเลยนะคะ แล้วก็เป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ เด็กก็ยังได้ เด็กดาบกับเด็กไม้เข้ามานะคะ มันเหมือนกับว่าถ้าคุณทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับเด็กแล้วเกี่ยวข้องกับหนังสือของเด็กเสื้อผ้า หรือว่าเป็นอะไรที่มันเสริมพัฒนาการของเด็กนะคะ เด็กไม้มันคือการได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ถ้าสินค้าของเราจะมีประมาณนี้มองว่าสวยเลยนะ มองว่าสวยเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่ง ถ้าเป็นสินค้าที่เกี่ยวข้องกับ handmade นี่ handmade นะคะ ทุกอย่างอะมองว่าน่าจะทำได้ แล้วก็น่าจะมีการเจริญเติบโตไปได้ด้วยดี แต่มันอาจจะช้าหน่อยนะคะ ถ้าเป็น handmade นะ แต่ก็ดียังอยู่ในโอกาสที่ดีอยู่ในเรื่องที่ดีก็แล้วกัน <laughs> แต่ไอ้ธุรกิจที่มันเกี่ยวข้องกับเนี่ย ความรักงานแต่งงานอะไรอาจจะต้อง มีการปรับเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะคะ โอเค ธุรกิจส่วนตัวไปแล้ว ถ้าเป็นธุรกิจอื่นๆที่นอกเหนือจากที่พูดไปแล้วนะคะสามดาบเข้ามาแบบนี้ ผลประกอบการในเดือนนี้อาจจะนิ่งๆไปบ้างเนาะ คุณอาจจะต้องหาวิธีการอะไรใหม่ๆ หรือว่ามีการ ทำโปรโมชั่นออกมานิดหน่อย ก็ดีนะคะ ก็ดีนะ เพราะว่าดูมันเงียบๆ มันดูมันนิ่งๆแบบนี้เนาะ ต่อมาเรื่องเงินนะคะ จริงๆ8เหรียญเนี่ยมันสวยอยู่นะ แต่มันดันอยู่ในตำแหน่งของปัญหา หมายความว่าเรื่องเงินอาจจะเป็น กลัวว่าคุณจะต้องเอาเงินเก็บมาใช้นะสิคะในเดือนนี้เนี่ย8เหรียญเนี่ยจริงๆแล้วมันคือการตั้งใจ การเก็บหอมรอมริบก็ได้เนาะ มันเหมือนกับว่าเราพยายามจะสร้างเนื้อสร้างตัวพยายามที่จะทำให้เงินมันงอกเงยขึ้นมาแบบนี้ อาจจะเป็นเงินเก็บก็ได้นะ ในเดือนนี้คุณพิจิกบางท่านจะต้องใช้เงินเก็บมาใช้แล้วล่ะ อะไรที่มันไม่จำเป็น <laughs> Lovers เนี่ยคุณจะตามใจตัวเองเหมือนกันนะ อาจจะเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยอะไรบางอย่างที่คุณอยากได้เหลือเกิน แล้วคุณก็ไม่สามารถจะเอาชนะกิเลสได้นะ จะใช้เงินไปเยอะมากๆเลยถ้าห้ามตัวเองได้ห้ามก่อนนะคะ ห้ามก่อนเนาะ สามดาบเข้ามามันไม่ค่อยสวยเลยในเรื่องเงินในอนาคต รอบคอบดีกว่า รอบคอบโดยเฉพาะเรื่องของ สินค้าฟุ่มเฟือยหรูหราทั้งหลายที่มันตอบโจทย์ กิเลสของเรา <laughs> ก็ตัดได้ตัดไปนะคะ เรื่องเงินต่อมาถ้าเป็นเรื่องเงินโชคลาภ โชคลาภเหรอคะก็ไม่ชัดเท่าไหร่เนาะ โชคลาภไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ อาจจะต้อง ทำเองก่อน ก็ไม่อยากให้มีการเสี่ยงอะไรมากมาย สามดาบก็ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ในเรื่องของการเสี่ยงเรื่องเงินนะคะ ต่อมาเรื่องเงินไปแล้วเนาะ ความรักความสัมพันธ์ ความรักความสัมพันธ์ในเดือนนี้นะคะ พอมี Lovers เข้ามาเนี่ย อาจจะต้องเป็นประเด็นใหญ่หน่อย เพราะว่า กลัวว่าคุณจะไปหวั่นไหวในกรณีคนที่มีคู่แล้วเนี่ย กลัวว่าคุณจะไปหวั่นไหวกับคนอื่นที่ไม่ใช่คู่ของเรา แล้วมันห้ามใจตัวเองไม่ค่อยได้เท่าไหร่อัศวินดาบเข้ามาอยู่ข้างๆเลยนะคะ มันจะมีการแบบพุ่งชนมากๆ พุ่งชนคนอื่นน่ะ <laughs> คนอื่นที่ไม่ใช่คู่ของเราอ่ะ ในเดือนนี้อาจจะต้องควบคุมตัวเองให้ดีเนาะนะคะ อย่าตามใจตัวเองมากจนเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้ามันเกิดอะไรเกิดขึ้นมาเนี่ย มันเหมือนกับว่าสติเราตามไม่ค่อยทันน่ะ ความปรารถนาของเรามันเร็วเหลือเกิน เร็วพุ่งจี๊ดแบบนี้ค่ะ แล้วเนี่ยอาจจะเป็นไป หวั่นไหวกับคนที่ในที่ทำงาน กับเราเองก็ได้ เหมือนกับคนทำงานด้วยกันบ่อยๆบ่อยๆ แล้วก็อยู่ๆก็ใจอ่อน เป็นไปได้เหมือนกันถ้าคุณมีคู่แล้วหรือว่าเขาไม่โสดไม่ว่างจริงๆ ดูแลตัวเองให้มากเนาะ มันไม่ค่อยสวยในอนาคตเท่าไหร่นะคะ ส่วนถ้าเกิดว่าไม่ได้มีปัญหาเรื่องนี้ คนที่มีคู่แล้วไม่ได้มีปัญหาเรื่องนี้เข้ามานะคะ ในเดือนนี้ <laughs> เรื่องของอารมณ์ค่ะ เรื่องของอารมณ์ เรื่องของความเอาแต่ใจตัวเองก็ต้องระวังไว้นิดนึง ตัวเรานี่แหละคนพิจิกจ๋า ที่จะเอาแต่ใจตัวเอง เราอยากต้องการให้คู่ของเราเป็นแบบนั้นแบบนี้ มันคือความปรารถนานะคะ อยากให้คู่ของเราทำในสิ่งที่เราอยากได้ เราต้องการทุกอย่างสิ่ง คือมันอาจจะไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการซะทั้งหมด ก็ ยอมรับดีกว่าเนาะว่าเขาก็ทำในสิ่งที่เขาพอจะทำได้นั่นแหละ อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เรา 100% ระวังเรื่องของอารมณ์ไว้นิดนึงนะคะ คนมีคู่ไปแล้วเนาะ ระวังเรื่องความหวั่นไหวไว้หน่อยอย่างที่บอก ต่อมาคนโสด คนโสดเนี่ย 8 เหรียญเข้ามาอยู่ในตำแหน่งของปัญหาแบบนี้กลัวอีกแล้ว <laughs> เอาเป็นว่าตั้งรับแล้วกันนะคะเกรงว่าใช้คำว่าเกรงดีกว่า เกรงว่าในเดือนนี้จะเป็นสายเปย์คนโสดนะ มันเหมือนกับว่าเราไปตกหลุมรักใครสักคนหนึ่งก็หล่นลงไปก้นหลุมเลย เอาตัวเองไม่ขึ้นเลย เราทำตามใจตัวเองตลอดเวลาเลย แล้ว อาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าเข้ามาก็ได้นะ นี่ เด็กดาบเข้ามานะคะ เด็กไม้เข้ามาแบบนี้ แล้วเราก็เหมือนกับสายเปย์อะทุ่มทุนสร้างเหลือเกิน <laughs> เป็นแม่ยกเป็นพ่อยกดูแลตัวเองให้มากเลยนะคะ คุณจะหมดเงินไปกับเรื่องนี้ เยอะพอสมควรนะ แล้วยังไงล่ะ สามดาบเข้ามามันก็ไม่ได้สวยถูกไหมคะ มันก็ไม่ได้สวยเท่าไหร่ ตั้งรับให้ดี ไม่ว่าจะทำอะไรในเดือนนี้ เหนื่อยนิดนึงค่ะ อะไรมันก็ยังไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่คุณพิจิกจ๋า แต่ถ้าเกิดว่าคุณตั้งรับดีนะ คุณมีสติดีเนี่ย คุณผ่านไปได้ คุณผ่านไปได้เนาะ คนโสดไปแล้วนะคะ ต่อมาเป็นเรื่องของสุขภาพ สุขภาพในเดือนนี้จริงๆแล้วพอมีควีนดาบเข้ามาเนี่ยก็แข็งแรงดีอยู่นะ เอาเป็นว่าหากท่านใดที่มีโรคประจำตัว เกี่ยวข้องกับเรื่องหัวใจหรือว่าปอดก็ได้นะคะ หรือไม่ก็เป็นคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดก็ได้เนี่ย ถ้าเคยมีมาแล้วเนี่ย ในเดือนนี้คุณจะ มีโอกาสที่จะได้กลับมาเป็นอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ในกรณีที่คุณเคยเป็น แต่ถ้าไม่เป็น ไม่เคยมีปัญหาเรื่องนี้มาก่อนนะคะ ก็หนึ่งเลยระวังเรื่องของโรคที่มาจากเพศสัมพันธ์ นี่ระวังไว้หน่อย เพราะคุณจะตามใจตัวเองเลือกเกิน <laughs> ในเดือนนี้นะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งนะคะ อาจจะเจ็บหลัง เจ็บหลังก็ได้นะคะ เจ็บหลัง เจ็บเอวก็ได้ ถ้าเป็นเรื่องของเจ็บหลัง เจ็บเอวจะไม่ค่อยได้มีปัญหาเท่าไหร่ คุณพักแล้วเดี๋ยวคุณก็หายดีฟื้นตัวได้เร็วมากขึ้น แต่ถ้าเป็นเรื่องอื่นนะคะ ก็อาจจะต้องดูแลตัวเองหน่อยเนาะในเดือนนี้นะคะ ต่อมาสุขภาพไปแล้วน่าจะมีอะไรอีกไหม ก็ไม่ได้มีอะไรอีก อ้อ อีกอย่างหนึ่งนะคะ หากท่านใดที่ชอบขับขี่รถ มอเตอร์ไซค์ ถ้าเป็นชอบขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ในเดือนนี้ก็ระวังเรื่องของความเร็วไว้นิดนึงนะคะ เพราะว่าไพ่สรุปมันก็ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ อย่างน้อยถ้ามันไม่ได้เกิดอะไรขึ้น คุณจะเสียเงิน <laughs> คุณจะเสียเงินได้นะคะ สุขภาพไปแล้วก็จะมีประมาณนี้เนาะ ไม่ได้ข้ามประเด็นไหนไปนะคะ ขอจับให้เสริมว่ามีอะไรจะบอกกับคุณพิจิก เพิ่มเติมไหมนะคะ จะเป็นขอคำแนะนำก็ได้เนาะ ในเดือนตุลาคมนี้ 2563 สำหรับคุณพิจิก ในเดือนนี้นะคะ ยังไม่อยากให้คุณพิจิกเลือกอะไรเท่าไหร่นัก เพราะว่าดูแล้วมันเหมือนกับว่าเราจะเลือกไม่ค่อยเด็ดขาดนะคะ <laughs> แล้วอาจจะต้องมาเสียใจทีหลังก็ได้ในการเลือกของเราไปแบบนี้ ถ้าเป็นไปได้ก็อย่างที่บอกเนาะ ยังไม่ต้องเลือกก็ได้ แต่ถ้ามันจะต้องเลือกก็ยังก็ อาจจะต้อง ใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์หน่อยนึง <laughs> เอาละในเดือนนี้เห็นไหมคะ ผู้ชายคนนี้ เขากำลัง คือมันเหมือนกับว่าเรากำลังใช้ชีวิตที่มันเสี่ยงอยู่หรือเปล่า เขาไม่ได้โฟกัสกับสิ่งที่ ควรจะต้องโฟกัส เขาดันไปโฟกัสเรื่องอื่น ก็อย่างที่บอกนะคะ ในขอย้อนกลับไปนิดนึงในเรื่องของคนที่ทำงานประจำในเดือนนี้ ก็อาจจะเลื่อนลอยไม่ได้แล้วนะคะ ต้องใช้คำว่าเลื่อนลอย แล้วคุณจะต้องโฟกัสกับสิ่งที่เป้าหมายเท่านั้น เหมือนไพ่ใบนี้แหละค่ะ มันไม่คุ้มเลยเนาะ เห็นไหมเอ่ย ถ้าเกิดว่าคุณไม่รอบคอบให้ดีนะคะ โอกาสที่คุณจะล่วงตุ๊บเนี่ย เป็นไปได้นะ แล้วมันเจ็บ <laughs> มันเจ็บนะคะ เจ็บทั้งใจก็ได้ เจ็บทั้งกายก็ได้ เพราะฉะนั้นตั้งรับดีกว่า โฟกัสกับสิ่งที่เราจะต้องได้ทำดีกว่าเนาะ ไพ่ออกมาเตือนอีกแล้วนะคะ ต่อมาไพ่ใบนี้ก็จะแปลได้เหมือนกันว่า อะไรที่มันไม่ถูกไม่ต้อง อะไรที่มันไม่ตรงไปตรงมาระวังไว้หน่อยนะคะ เพราะว่าเห็นไหมเอ่ย ไอตัวโจ๊กเกอร์ตัวนี้นะคะ เขาถือไม้เท้าที่เอาหัวทิ่มลงแบบเนี้ย มันคือเหตุการณ์ที่กลับอีกด้านหนึ่ง คือเหตุการณ์ที่มันไม่ถูกต้องอะไรที่มันไม่คู่ควรอะไรที่มันไม่ใช่ในสิ่งที่เราควรจะต้องทำอ่ะ พอไม้เท้ากลับเข้ามาแบบนี้ระวังไว้นิดนึง เห็นไหมคะ <laughs> ระวังปัญหาใหญ่ที่มันจะเกิดขึ้น ไพ่ออกมาเตือนอีกรอบหนึ่งนะคะ เนาะ ในการที่เลือกอย่างที่บอกก็ เอาความถูกต้องเข้าไว้นะคะ ต่อมาไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่กำลังจะบอกว่า ถ้าคุณมีคู่รักแล้ว มีแฟนแล้ว จับมือกันไว้ให้แน่นนะคะ พยายามทำอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ดีกับชีวิตคู่เข้าไว้ หรือไม่ก็จะเป็นคำแนะนำก็ได้ว่า ในเดือนนี้ถ้าเราอยากจะหลีกเลี่ยงปัญหามือที่3ก็ให้เราจูงมือกันไปทำในเรื่องที่มันเป็นบุญเป็นกุศลเพิ่มเติมเข้ามานิดนึง เป็นการแก้เคล็ดก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นการเสริมบารมี เสริมในเรื่องของความรักเข้ามาได้เหมือนกัน อาจจะนัดกันนะคะ อันนี้จริงๆแล้วจะเป็นศาสนาไหนก็ได้นะคะ จะเป็นศาสนาที่เรานับถืออยู่ก็ได้ ชวนกันไปทำสิ่งที่ดีๆ ก็สามารถที่จะเอาชนะอุปสรรคอันนี้ไปได้ไพ่หรือว่าดวงนะคะ ก็จะเป็นแค่แนวโน้ม เป็นแค่ความน่าจะเป็นเท่านั้นแหละ มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับ ทุกๆท่านก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามันมีแนวโน้ม มันมี เขาเรียกละแนวโน้มหรือว่าเค้าลางที่มันจะเกิดขึ้น ก็อย่างที่บอกเลยตั้งรับไว้ให้หน่อยตั้งรับไว้ให้หน่อย ตั้งรับไว้ให้ดีนะคะ มองว่ายังไงคุณผ่านไปได้แหละ คุณผ่านไปได้ ยึดถือความถูกต้องเข้าไว้ บางครั้งการเอาแต่ใจตัวเองมากจนเกินไป มันก็ไม่ได้เป็นผลดีสักเท่าไหร่นะคะ อย่าเสี่ยงเนาะเนี่ย อย่าเสี่ยงโฟกัสกับสิ่งที่เราได้ทำอยู่ จิตใจเราอย่าไปอยู่ที่อื่นเนาะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ พอจะเป็นประโยชน์กับคุณพิจิกบ้างเนาะก็ไม่ต้องตกใจไปนะคะ อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณพิจิกทุกๆท่านก็ได้ ตั้งรับไว้หน่อยจะดีที่สุดเลย ดวงนะคะอย่างที่บอกเลยก็ไม่สามารถที่จะมาควบคุมชีวิตเราได้หรอก ก็จะมีแต่เราเองนั่นแหละค่ะ เรามีสติของเราเองนั่นแหละจะนำพาเราไปสู่จุดมุ่งหมายหรือว่า ผ่านพ้นกับอุปสรรคที่เราจะต้องเจอกันได้เหมือนกัน หากท่านใดนะคะที่คิดว่าคลิปนี้พอจะเป็นประโยชน์กับการตั้งรับหรือว่าเอาไปวางแผนในชีวิต ก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้นิดนึงนะคะ ขอกำลังใจนิดนึงเนาะ ส่วนท่านที่กดแล้วนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลย หวังว่าพอจะมีประโยชน์บ้างเนาะ ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเดือนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย